สวัสดีค่ะ มี่ค่ะ พบกับ CTP CRM กับมี่จริยาค่ะ วันนี้เราจะพาลูกค้าทุกท่านมาพบกับฟังก์ชันการสร้างข่าวสารกันนะคะ เพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประชาสัมพันธ์ให้กับสมาชิกของทางร้านได้ทราบ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างข่าวสาร การสร้างโปรโมชั่นต่างๆ ให้กับลูกค้าของเราค่ะ โดยข่าวสารไม่ได้หายไปไหนนะคะ และยังประยุกต์ใช้ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาเช่าโดเมน หรือเปิดเซิร์ฟเวอร์เพิ่มอีกด้วยค่ะ เรามาทราบพร้อมกันนะคะว่าฟังก์ชันนี้ใช้งานอย่างไรด้วยวิธีการง่าย ๆ ค่ะ ส่วนนี้มี่จะจำลองสถานการณ์การสร้างข่าวสารให้กับผู้ประกอบการนะคะ ว่าสร้างอย่างไร 1 ค่ะ ให้กดไปที่ขีด 3 ขีด จากนั้นกดไปที่คำว่า สร้างข่าวสารค่ะ แล้วเลือกคำว่าเพิ่มข่าวสาร หลังจากนั้นก็กรอกรายละเอียดได้เลยค่ะ เช่น โปรโมชั่นสงกรานต์ต้อนรับปีใหม่ไทย เมื่อทานครบ 1,000 บาท รับฟรีเสื้อฮาวาย หรือปืนฉีดน้ำ1กระบอกทันที ทั้งนี้ค่ะจะมีการแทรกเนื้อหาและรูปภาพด้วยนะคะ กดไปที่ปุ่ม Image นะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพค่ะ ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ เพื่อให้เกิดความดึงดูดใจนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หากต้องการเพิ่มช่องทางการติดต่อทาง LINE แอดเราก็สามารถนำลิงก์ไปเพิ่มในช่องทางรายละเอียดได้เลยค่ะ หรือถ้าต้องการเพิ่มรูปภาพที่รูปภาพประกอบได้เลยนะคะ เมื่อผู้ประกอบการต้องการให้ข่าวสารที่สร้างติดอันดับแรก ให้ผู้ประกอบการกดไปที่ปุ่มปักหมุดค่ะ เมื่อข่าวสารถูกสร้างเสร็จสิ้นแล้ว สมาชิกของเราก็สามารถเห็นข่าวสารนี้ได้ เหมือนคุณมีเว็บไซต์ของตนเองในการประชาสัมพันธ์ของร้านเลยค่ะ เพิ่มความสะดวกสำหรับลูกค้าเข้ามาติดตามได้ง่ายขึ้น เขาสามารถเห็นปุ่มข่าวสารได้ทาง shortcut นั่นเองค่ะ ติดตามคลิปและวิธีการใช้งานอื่น ๆ ได้ที่ CTP CRM ค่ะ ธุรกิจโตกว่าที่เคยเป็น และเราเป็นมากกว่า CRM ที่เคยมีค่ะ สวัสดีค่ะ